ข่าวประจำรายการวันนี้แม้จะเป็นวัน จันทร์ที่สิบห้า แต่มันเชื่อมต่อกับ วันอาทิตย์ที่สิบสี่ เมื่อวานนี้ครับ เพราะเป็นวันปฏิวัติฝรั่งเศส แล้วก็ เป็นวันที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ การเมืองที่เราจะเห็นความแปลกประหลาดของประเทศไทยคือ ไปตั้งชื่ออะไรคล้ายๆกันเกิดคล้ายๆกันนี่ ถ้าวังไม่พอใจก็มีสิทธิ์ <laughs> มีสิทธิ์ถูกยุบพรรคเพราะเป็นวันก่อตั้งพรรคไทยรักไทยแม่มีคนจับโยงกันได้แต่ก็ น่าคิดนะครับเพราะว่าโครงสร้างระบบ ระบบของเรา ระวังนี้ มีความเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์มาก เอาละครับก่อนจะถึง คุยกันเรื่องข่าวราชสำนักเรามาดูข่าวประจำรายการวันนี้ก่อนครับ ทุกฉบับ ลงข่าวเรื่องคุณทรัมป์ถูกลอบยิง คุณทรัมป์ ถูกลอบยิงเมื่อวันเสาร์ ในเวลาของอเมริกาแต่มันเป็นกลางคืนวันเสาร์ที่เก้าเข้าสู่วันอาทิตย์แล้ว ก็คงลงข่าวไม่ทัน ก็มาลงเอาวันจันทร์ ข่าววันจันทร์วันนี้ทุกฉบับลงข่าว เรื่องของคุณทรัมป์ทั้งรูปทั้งข่าวพาดหัวเพราะเป็นเรื่องใหญ่ คนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีอเมริกาที่เป็นมหาอำนาจถูกลอบยิง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับก็ต้องลง แต่ว่าถ้า อิสราเอล ถล่มกับอิหร่านตอนนั้นที่ผมเคยบอกกับท่าน เออหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไม่ลงครับมีแต่ข่าวออนไลน์เอาละ แต่ว่ามีข่าวอื่นๆที่น่าสนใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยกัน มันมีเนื้อข่าวใครอ่านข่าวหน้าหนึ่งสือพิมพ์ถ้าไม่ ไม่เข้าใจข่าวอาจจะมองไม่เห็น เช่นข่าวเรื่องการบวช เฉลิมพระเกียรติ ที่ทักษิณไปเป็นประธานนี่มันมีความหมายอย่างไง กับเลือกตั้งสว แล้วก็เกี่ยวกับ เรื่องของ การตั้ง รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปสอบสวน ไปสอบสวน การเลือกตั้งสว เดี๋ยวเรามาดูกัน เดลินิวครับ เค้นหาแรงจูงใจสังหารทรัมป์สอบครอบครัวมือปืนไรเฟิล มือปืนคนนี้ก็ เป็น นักเรียนนะครับไม่มีประวัติในเรื่องเลวร้าย แต่ว่าแน่นอนเขาก็ตรวจสอบกันละ เอ่อมติชนก็เช่นเดียวกัน ลงพาดหัวตัวใหญ่ ลงรูปทำทำรอดเววศึกประ ประธานาธิบดีดุถูกลอบสังหาร แต่ผมวงไว้ให้อีกอันหนึ่งนะครับ เป็นข่าวเรื่อง เอ่อ วันมงคลครับ วันมงคล ของประเทศไทยปีนี้ ก็จะมีการบวชพระ บวชพระนี่ไปเกี่ยวเรื่องการเมืองยังไงครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ ดูมติชนแล้วนะครับเดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดให้ท่านดูอีกทีหนึ่ง ข่าวสดเหมือนกันครับ เรื่องทรัมป์ แต่ว่ามีเรื่องทักษิณ ทักษิณลั่นผลงานรัฐบาลดีขึ้นแน่อ่า แล้วก็บวชหมู่ทั่วประเทศ คือบทบาทของทักษิณถูกจับตาจากสื่อมากนะครับ ก็แน่นอน คนที่ถูกรัฐประหาร นานยี่สิบปีแต่ยังกลับมาได้และพรรค ของท่านยัง สถาปนาเป็นแกนกลางรัฐบาลเรื่องอย่างนี้ไม่เคยมี ดังนั้นวันนี้ ถ้าเราดูหัวข่าวอย่างเดียวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะมองไม่เห็นเบื้องลึก แต่วันนี้หัวข่าวนอกจากเรื่องทำที่เรารู้กันแล้ว นะครับว่าเป็นเรื่อง เหตุการณ์ต่างๆนั้น ไทยโพสต์บอกช็อกลอบยิงทำเรื่องสวแย่งชามข้าวละอุ อิสระท้าชนสีน้ำเงิน ผมเคยบอกท่านแล้วว่าพรรคภูมิใจไทยจะกลายเป็นตำบลกระสุนตก เรื่องของสวที่ทำผิดกฎหมายอย่างโจ่งแจ้งมาก แล้ววันนี้ก็มีข่าวลึกเข้าไปอีกครับ แต่ยังไม่มีหลักฐานผมไม่อยากไปพูดถึงเรื่องคุณหมอ แต่ข่าวออกมาทำนองนั้นแล้ว ผู้จัดการลอบยิงทำ เหมือนกันหมดนะ สยามรัฐ นี่หนังสือพิมพ์ฝ่ายขวาจัดก็ยังต้องลงข่าวทำ รอบแนวหน้ารอบสังหารทำชิงแต่ว่าเรื่องชิง ตำแหน่งประธานกรรมาธิการกำลังจะเป็นประเด็นสำคัญ กรุงเทพธุรกิจ หน้าหนึ่งลงข่าวเล็กนิดเดียวครับเรื่องทำ แต่ต้องเข้าใจนะเขาเป็นหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจ แต่หน้าหลังนี่สิ พูดถึงล็อบบี้สวคานอำนาจสีน้ำเงิน ข้อขัดแย้ง ในสภา วุฒิสภานั้นด้านหลักของความขัดแย้งและตำบลกระสุนตกจะเป็นพรรคภูมิใจไทยนี่แน่นอนแล้ว แล้วมันไม่ใช่อยู่แค่นั้นครับ ถ้าพรรคภูมิใจไทยยัง ยังแสดงอาการที่น่า จริงๆเขาก็รู้ดีแล้วนะว่าอะไรเป็นอะไร แต่ว่าถ้ายังเล่นบท ที่ ไม่ให้ความสนใจต่อการประนีประนอม ก็ต้องระมัดระวังด้วย บางกอกโพสต์ลงหน้าหนึ่งใหญ่เลยครับเรื่องทำอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษ ฝรั่งอ่าน นะครับ เมื่อกี้ผมพูดที่ การบวชเฉลิมพระเกียรติ ที่จังหวัดสุรินทร์ แล้วท่านทักษิณก็บินไปนี่จากหัวข่าว ปรากฏว่าที่จังหวัดสุรินทร์นั้น มีการจัดขบวนต่อต้านทักษิณขึ้น เขียนคำหยาบๆคลายๆสไตล์ที่ต้องการจะทำลายทักษิณ อย่าลืมว่าสสสุรินทร์นี้ ของพรรคเพื่อไทยก็มีหลายคนนะครับ ครูมานิตก็เป็นหนึ่งในนั้น ขณะที่ ผู้ที่มาประท้วงบอกว่าเป็นผู้จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ แต่กลับ มาต่อต้านการเดินทาง ที่ท่านทักษิณ ไปเป็นประธานจัดงานบวช พระเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวง มันก็ชักจะย้อนแย้ง ข้อมูลเหล่านี้ก็คงเป็นที่รู้กันได้ครับว่า ใครเป็นคนจัด แล้วจัดเพราะอะไร มีความเข้าใจว่าคนจัดนั้น จัดต่อต้านทักษิณนั้นน่าจะเป็นคนในรัฐบาล แต่จะทำไปเพื่ออะไร อันนี้อาจจะต้องติดตามกันต่อไป และการไปสุรินทร์ครั้งนี้สุรินทร์เป็นเขตอิทธิพลที่เชื่อมโยงกับบุรีรัมย์นะครับ การไปครั้งนี้หนังสือพิมพ์ก็ลงข่าวชัดว่ามาเอ่อชัดเจนว่าทักษิณ เยือนสุรินทร์ไปเป็นประธานอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติสสเพื่อไทยร่วม ต้อนรับกันครับข้าง หนังสือพิมพ์หลายฉบับลงเป็นข่าวชัดเจนว่า เป็นการไปบวชพระสามร้อยสามสิบสี่รูปเพื่องานในหลวง แต่กลับถูก ต่อต้าน นะครับ จาก กลุ่มบุคคล ก็อยากจะให้ท่านมาดู เรื่องราวนี้สักนิดหนึ่งว่า ประสานกับข่าวนี้หน่อยครับ ข่าวการแต่งตั้ง รับผิดชอบ ของ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ขณะที่มีข่าวว่าการเลือกตั้งสว อื้อฉาว มีการกระทำผิดกฎหมายอย่างมาก จนกระทั่งถึงขั้นว่าสีน้ำเงินหรือในหนึ่งก็คือ พรรคภูมิใจไทยเนี่ย ครองเสียงข้างมากอย่างเปิดเผยจากการเลือกตั้งที่จัดการหัวกัน เรื่องนี้ไม่นิ่งเฉยนะครับ ต่อศักดิ์สุขวิมลกลับไปนั่งเป็นผบตรแล้ว ได้ตั้งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ นายประจวบพลตำรวจเอก ประจวบนำทีมผู้การอีกสิบเอ็ดคน ลุยสืบสวนดำเนินคดีเกี่ยวกับการเลือกตั้งสว ดังนั้น ต้องจับตานะครับการเลือกตั้งสว ที่มีปัญหาที่โจทย์ขานกันนั้นตอนนี้ นอกจากกกต.ก็รับรองไปแล้วและก็จะสอยต่อไปเนี่ยแต่การกระทำผิดอีกหลายๆเรื่องนั้น ก็อยู่ในหน้าที่ของตำรวจ สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดย ต่อศักดิ์สุริมนก็เซ็นตั้งกรรมการมีหนังสือ ถึงกกต.นะครับ ขอความร่วมมือ จะเข้าไปสอบ ดังนั้น ใครที่ทำอะไรไว้กินตุตุ แล้วจะเชื่อมโยงกับเรื่องของ การ จัดคนมาประท้วงด้วยหรือเปล่านั้น ก็อาจจะได้ ได้ทราบ ผลทางการเมือง ข้อขัดแย้งทางการเมืองต่างๆต้องจับตากันต่อไปนะครับ มาดูข่าวราชสำนักวันนี้หน่อยครับ วันนี้เป็นวันที่สิบห้า ที่เชื่อมโยงกับวันที่สิบสี่เมื่อวานนี้ พูดอย่างนี้เหมือนกับกำปั้นทุบดินมันเชื่อมโยงกันแต่อยากให้เห็นว่าวันที่สิบสี่กรกฎาคมนะครับ เป็นวันปฏิวัติฝรั่งเศส ในปีหนึ่งเจ็ดแปดเก้า การทำลายคุกบาสติล ซึ่ง เรื่องนี้อาจารย์จรัญ อยู่ที่ฝรั่งเศสก็ไม่เคยละวันสำคัญนะครับสิบสี่กรกฎาคมวันยึดยึดคุกบาสติลเริ่มปฏิวัติฝรั่งเศสในปีหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ปฐมบทพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินทั่วโลก ย้อนหลังกลับไปเมื่อปีหนึ่งเจ็ดแปดเก้านั้นไม่มีใครคิดว่าการปฏิวัติฝรั่งเศสและการจัดรูปแบบการปกครองที่เริ่มต้นที่ฝรั่งเศสนั้น จะกลายเป็นแบบต้นแบบของระบบคานอำนาจ อธิปไตย สามส่วน นิติบัญญัติบริหารตุลาการหรือที่เราเรียกว่าระบบประชาธิปไตยแม้ว่าวันนี้ บางประเทศไม่ได้ปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย แต่โครงสร้างที่จะต้องจัด ตั้งสถาบันสามส่วน ในการ ปกครองบ้านเมืองเพื่อถ่วงดุลนั้น ก็ยังเป็นรูปแบบที่ถูกใช้ทั่วประเทศ อาจารย์จรัญไม่ได้ไม่ได้ประกาศ วัน ปฏิวัติปฏิวัติฝรั่งเศสเท่านั้นแต่ยังพูดถึงหนังสือของท่าน ท่านเขียนหนังสือไว้ นะครับ พระเจ้าหลุยส์ที่สิบ หก ยังเป็นกษัตริย์ตั้งแต่วันแรกที่มีการปฏิวัติสิบสี่กรกฎาคมนะครับ จนถึงวันประหาร เวลา สิบโมงสิบนาทีที่วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมหนึ่งเจ็ดเก้าสี่ แปดเก้า เก้าศูนย์เก้าสี่อีกห้าปีครับยังดำรงตำแหน่งเป็นกษัตริย์อยู่ เรื่องนี้ถ้าใครยังไม่ได้ไปอ่านหาอ่านครับเป็นหนังสือที่ดีมาก อันนี้ผมบอกให้เลยนะฮะ ผมได้ มีโอกาสได้คุยกับ อาจารย์จรัญว่าเอ๊ะ วันที่ทำลายคุกบัสตินถือว่าเป็นวันปฏิวัติฝรั่งเศสสิบสี่กรกฎาคมหนึ่งเจ็ดแปดเก้านั้น ทำไมในวันรุ่งขึ้นวันที่สิบห้าคือวันนี้ย้อนหลังกลับไปเนี่ยนะ พระเจ้าหลุยส์ก็เสด็จไป ดูคุกบัสตินที่ถูกเผา ประชาชนยังทรงพระเจริญอยู่ <laughs> ผมก็ถามอาจารย์จรัญที่เขียนเพราะแกเขียนในหนังสือนี่ผมก็อ่าน อาจารย์จรัญก็ให้คำตอบที่ดีมากว่า กรอบวิธีคิด ของศักดินานี่ยังฝังหัวอยู่ ยังมีคนส่วนหนึ่งที่ยัง ยัง เชื่อ ยังเคารพ เพราะยังไม่รู้จักระบบประชาธิปไตยก็ยังเคารพ กษัตริย์อยู่ จึงจึงมีการถวายพระพร แต่ก็ไม่ได้ทั้งหมด แต่สังคม การเขียนหนังสือที่อาจารย์จารย์เขียนนี้ทำให้เราเห็นว่าสังคมมันเคลื่อนตัวในรูปการจิตสำนึกไปอย่างไร ลองไปหาอ่านดูนะครับ การปฏิวัติฝรั่งเศสที่อาจารย์จรัญเขียนในฐานะเป็นนักปฏิวัติเก่าแล้วก็ เรียนที่นั่นด้วย จากธรรมศาสตร์แล้วไปเรียนต่อปริญญาโทที่นั่นแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์ ในวันที่สิบสี่นั้น เป็นวันเกิดของจอมพลป.ด้วยครับ จอมพลป.นี้มีชื่อว่าแปลกนะฮะ แปลกพิบูลสงครามเขาบอกว่าที่แปลกหูท่านต่ำกว่าคิ้ว เอ๊ะผมดูเท่าไหร่ก็ไม่แปลกดูจากรูปนี้นะ ดูเท่าไหร่ก็ไม่แปลก ท่านเกิดเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคม หนึ่งแปดเก้าเจ็ด แม่ เป็นคนเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศไทย วันเกิด ก็วันเดียวกับการปฏิวัติฝรั่งเศส ท่านจอมพลป.ก็เรียนที่ฝรั่งเศส ประวัติฝรั่งเศส รัฐปฏิวัติหนึ่งเจ็ดแปดเก้า จอมพลป.เกิดหนึ่งแปดเก้าเจ็ดอย่างนี้เขาเรียกว่าเลขเลขโต๊ด <laughs> เลขโต๊ดแทงหวยต้องกลับไปกลับมาพระบอกให้ต้องกลับไปกลับมาหนึ่งเจ็ดแปดเก้า หนึ่ง หนึ่งแปดเก้าเจ็ด นะฮะอันนี้นี่เป็นเรื่องที่แปลก จอมพลป.จึงเป็นไม้เบื่อไม้เมามาก ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าเกิดเอาวันปฏิวัติฝรั่งเศส แต่เพราะมีอำนาจในนามของคณะราษฎร แล้วก็เป็นคนที่ปราบกบฏบวรเดชคือเจ้าลุกขึ้นสู้กับคณะราษฎร ในเดือนตุลาคมสองสี่เจ็ดหกแล้วก็ปราบสำเร็จ แล้วก็จับเจ้านี่ไปขังคุกที่เกาะตุลูเตานั่นแหละครับ ดังนั้น ผลสะเทือนหลังจากพล เอ่อจอมพลป.เสียชีวิตแล้วเนี่ยยังมีการดำเนินการกับท่านรื้อรูป อนุสาวรีย์ท่านหลายแห่ง ชื่อค่ายก็ถูกรื้อไป เลยทำให้คิดถึงความขัดแย้งระหว่างกษัตริย์กับขุนนาง ในปีเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนในฝรั่งเศสเอ้ในในอังกฤษนะครับ คือคอมเวล ที่ถือเป็นผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้กับระบบกษัตริย์สถาปนาระบบประชาธิปไตยขึ้นครั้งแรกที่อังกฤษ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะอยู่ประมาณ ปีคศ หนึ่งห้าสี่หกหรือประมาณนี้ผมจำไม่ได้แน่ แต่ว่าณเวลานั้นเนี่ย มันไวมันมันยังใหม่มาก ในอังกฤษก็ยังมองไม่ออกถึงการเปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ว่าเริ่มต้นแล้วนี่คือคลื่นเกิดขึ้นที่อังกฤษเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อน แล้วก็มาเกิดการปฏิวัติจริงที่ฝรั่งเศส ในปีหนึ่งเจ็ดแปดเก้า ดังนั้น พอมาพูดถึงชีวิตของจอมพลป.ก็เลยกลายเป็นเรื่อง ตรงวันกัน ในวังอาจจะมองครับว่าไอ้หมอนี่นี่มันเกิดเอาวันปฏิวัติฝรั่งเศส มาเป็นใหญ่ แล้วก็เลยมา เอ่อ คิดจะล้มระบบกษัตริย์ หรืออย่างไรไม่ทราบแต่อันนี้เป็นความเชื่อนะครับ วังเขาเชื่อในเรื่องของ เอ่อเลขเลิกผานาที จอมพลป.จึงเป็นไม้เบื่อไม้เมากับวัง แล้วเกิดผลจนถึงวันนี้ นะครับอย่างที่ผมเรียนท่านไปแล้ว อนุสาวรีย์ที่ท่านสร้างขึ้นในเรื่องของการปราบกบฏ บวรเดชที่เราเรียกว่าอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญก็หาย หายไปถูกอุ้มหายสัญลักษณ์อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับคณะราษฎรและโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับจอมพลป.ก็ต้องหายไปด้วย ก็เหลือแต่เรื่องราวนะครับ บี บี ซี ก็ลงข่าว เอ่อเมื่อปี สองพันยี่สิบ บอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสามปีชาตกาลของจอมพลป.ถ้านับวันนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปี นะครับ แต่ผมผมติดใจก็คือจอมพลป.นั้นเป็นนักปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงการปกครอง แต่ต่างจากท่านปรีดีตรงที่เป็นทหาร แล้วนี่คือการเปลี่ยนโฉม ของนักปฏิวัติที่แปรรูปออกไปเป็น นักนักการทหารนิยมหรือลัทธิฟาสซิสต์ ชื่นชมต่อ อำนาจการปกครองแบบทหาร ของญี่ปุ่น แล้วก็เข้าร่วมกับญี่ปุ่น นี่ญี่ปุ่นก็ลงข่าวในโอกาส เอ่อในโอกาสครบรอบการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า ในปี สองสี่แปดสี่ ญี่ปุ่นก็ลงข่าวของ จอมพลป.ด้วย เพราะตอนนั้น เป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแล้วก็เลยเออเอามาให้ท่านดู และ บี บี ซี ก็บอกจากนักปฏิวัติสู่นักปฏิรูปก่อนตกเวทีอำนาจจริงๆไม่ใช่เป็นนักปฏิรูปนะ จอมพลป.นี่เกือบจะเรียกว่าเป็นฟาสซิสต์เลยในช่วงสุดท้ายของชีวิต และนี่คือการแปรเปลี่ยนอุดมการณ์ ที่ทำให้เรารู้ว่า ความคิดอุดมการณ์นั้น เมื่อเวลาเปลี่ยนไปนั้นมันต้องมีบทพิสูจน์ นะครับ และหลายคนที่จากเสื้อแดงก็ขายตัวขายอุดมการณ์ จากนักปฏิวัติก็เปลี่ยนไปเป็นผู้รับใช้เผด็จการก็มี นะครับ ก็เลยมาถึงอีกอันหนึ่งคือ วันก่อตั้งพรรคไทยรักไทย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พรรคไทยรักไทยดีดันไปก่อตั้งเอาวันที่สิบสี่กรกฎาคมอีกครับ สิบสี่ กรกฎาคม นะครับสองห้าสี่หนึ่ง ก่อตั้ง ก็ไปตรงกับวันปฏิวัติฝรั่งเศสอีก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า คนที่ก่อตั้งตั้งแต่ท่านทักษิณอาจารย์คณิต ณ นคร คุณชัยยศสะสมทรัพย์ อีกหลายหลายคน ก็คงเขาคงไม่ได้คิดอะไรอ่ะ แต่ว่า ไอ้การที่คล้องจองของวันเวลานี่แหละครับ ทำให้อาจจะมีคนคิด ได้ และก็เชื่อมโยงไปถึง วัง คิดได้ หรือเปล่าไม่ทราบ คุณอธิกิจจับประเด็นนี้มาเล่นเพราะว่าเออก็น่าสนใจดี คุณอธิกิจบอกว่าสิบสี่กรกฎาคมวันเกิดจอมพลป.วันทลายคุกบัสตินวันปฏิวัติฝรั่งเศสหรือวันชาติฝรั่งเศสและวันก่อตั้งพรรคไทยรักไทยอันเป็นเหตุให้ทักษิณโดนยัดข้อหาล้มเจ้าบ่เออ <laughs> คิดได้อยู่เหมือนกันนะฮะอ้าว โอเคครับ ข่าว ราชสำนักอีกอันหนึ่ง เรื่องของคุณอ้นที่มาอยู่ประเทศไทยนานนี่ผมไม่ได้พูดถึงท่านนานแล้ว ท่านมาตั้งแต่วันที่หกมีนาคม ช่วงแรกๆผมรายงานละเอียด เพราะ เพื่อให้เห็นหนึ่งเพื่อ เพื่อให้กำลังใจว่าเออคนที่ถูกกระทำนะ เราก็ให้กำลังใจท่าน กลับมาก็รายงานข่าวเพราะ เรารู้ว่าไม่มีใครลงข่าวให้ท่าน ประเด็นที่สอง เราติดตามเพื่อให้รู้ถึงการเคลื่อนไหว ปัญหาในโครงสร้างของวัง แล้วก็เป็นจริงคือคุณอ้นนี่หนังสือพิมพ์ไม่กล้าลงข่าวเลยครับ หนังสือพิมพ์รายวันไม่กล้าลงข่าวคุณอ้นเลยในรอบสามนะ รอบหนึ่งกับสองนั้นลงแต่รอบสามนี้ไม่ลงเลย ที่ว่าไม่ลงเลยเพราะว่าคุณอ้นมาบ่อยไม่ใช่ครับ แต่น่าจะมีปัญหาทางการเมือง ที่เรารู้กันแล้วว่า เรื่องราวที่ในวังไม่พอใจนั้นหนังสือพิมพ์เขาจะจมูกไวมาก เขาก็จะไม่ลงข่าวแต่เขาจะลงเรื่องออนไลน์ดังนั้นข่าวของคุณอ้นส่วนใหญ่จึงเป็นข่าว ของ ทางออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ก็มีคนลง ผมเห็นว่าเมื่อท่านลงมากแล้วก็ไม่เป็นไรและอีกอย่างหนึ่งท่านก็มาข่าวมันก็ขาดความสนใจแล้ว แล้วท่านไม่มีกิจกรรมอะไรอ่ะ กิจกรรมหาเสียงแบบวัง ไปเยี่ยมเด็กเยี่ยมคนแก่ <laughs> ไปนู่นไปนี่เที่ยวซะส่วนใหญ่ไม่มีประเด็นที่น่าสนใจเลยในทางการเมือง แต่แน่นอนคนในวัง แสดงบทบาทมันก็มีบางอย่างที่พอจะจับต้องได้ นั่นก็คือ คุณอ้น ที่พยายามจะแสดงตัวเป็น เป็นหนึ่งในรัชทายาทในครอบครัวเป็น Family Royal Family ของกษัตริย์ ก็พยายามจะพอถึงวันพระราชสมภพของในหลวง คุณอ้นก็ทรงพระเจริญ ของพระบรมวงศานุวงศ์สำคัญสำคัญ ของในหลวงรัชกาลที่สิบก็ถือว่าเป็นพระบิดา ของของคุณป้า อุบลรัตน์ ของ เอ่อสมเด็จพระเทพ ของ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ล่าสุดท่านก็ สี่กรกฎาคมก็ ถวายพระพรแก่กับ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ทรงพระเจริญนะครับ แต่แปลกตรงที่ พระบรมวงศานุวงศ์อื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เช่น คนที่ยังมีฐานะอยู่ วันเกิดของ ราชินีนุ้ย คุณอ้นไม่ลง <laughs> ไม่ ไม่ลงถวายพระพรครับ คือ อวันที่สามมิถุนาไม่ลง วันเกิดถือว่าเป็นพระพระวรชายา พระองค์สม เมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม คุณอ้นไม่ลง อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันว่า เป็น เป็น family เดียวกันแต่หลายแม่แล้วเกิด เกิด conflict of interest คุณอ้นก็ไม่ลง ไม่ลงถวายพระพรก็ทำให้เราเห็นว่าอ๋อนี่เหตุนี่คือของจริงคือความขัดแย้งในวังที่ยังดำรงอยู่ ดังนั้นการที่คุณอ้น จะเข้ามาเคลื่อนไหวเพื่อจะเป็นรัชทายาทเพราะคิดว่าพระองค์พาก็เสียแล้วส่วนน้องชายต่างมารดา คือคุณทีปังกรอาจจะไม่ ไม่อยู่ในฐานะที่จะมีเหตุผลที่จะดำรงสถานะ เป็นรัชทายาทได้ ก็ทำไป แต่วันนี้มันเห็นชัดเจนว่าสิ่งที่คุณอ้นทำนั้น มีแบ่งแยกฝักแบ่งฝ่าย คนที่มีฐานะเป็นราชินี อย่างทางการคือคุณสุธิดานี้ ก็สะท้อนเห็นว่าความขัดแย้ง ระหว่างคุณสุธิดากับคุณอ้นมีแน่นอน มีแม้จะเงียบๆเนี่ยครับมีแน่นอน และ กิจกรรมของคุณอ้น ก็เป็นกิจกรรมที่บอกได้ว่า มี มีต้นทุนการจัดการ เพราะคุณอ้นเดินทางไม่หยุดเลย ค่าใช้จ่ายก็เยอะ นี่ไม่ได้ว่าความแล้วนะอยู่ที่อเมริกานี่ทิ้งงานแล้ว ล่าสุดไปปักกิ่งครับหลังจากไปนู่นไปนี่ไปไต้หวันไปนู่นไปนี่แล้วนี่นะล่าสุดไปปักกิ่ง ไปเที่ยวปักกิ่ง ได้รับการต้อนรับ แล้วก็กลับเมืองไทย บอกว่าแหมมีความสุขเหลือเกินอบอุ่นใจที่ได้กลับมาอยู่เมืองไทย มีคนตั้งคำถามว่าอ้าว แล้วหาเอาเงินที่ไหนใช้เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นคำถาม ที่ติด ติดปลายนวมตลอดเวลา ซึ่งคุณอ้นก็ไม่ตอบ ถ้าเรา ติดตามได้และรู้ข้อมูลนี้เราจะรู้ทันทีว่า มีสปอนเซอร์ แต่ส่วนจะเป็นสปอนเซอร์ในวัง หรือนอกวังหรือองคมนตรีหรือบริษัทห้างร้านที่อยู่ในสายเครือข่ายของวัง แน่นอนครับ คุณคุณอ้นต้องมีรายได้ หรือค่าใช้จ่าย ในการ ดำรงชีวิตอยู่ในเมืองไทยซึ่งไม่ได้ดำรงชีวิตธรรมดาแบบชาวบ้าน ท่านบอกว่าจะเอาเงินสะสม จากอเมริกามาใช้ ผมว่า <laughs> ก็น่าเป็นห่วงว่าจะไม่พอ เรื่องนี้จะทำให้เรารู้ได้ว่า ความขัดแย้งในวังเกี่ยวกับรัชทายาทจะเป็นอย่างไรต่อไป นี่คือข่าวสารและบทวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทย